มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ ประกันสังคม วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ กฎกระทรวงกำหนดอัตราเงินค่าทำศพในกรณีที่ผู้ประกันตนถึงแก่ความตายโดยมิใช่ประสบอันตราย หรือว่าเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงนามโดยหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาศัยอำนาจตามความในมาตรา เจ็ด วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานออกกฎกระทรวงไว้ดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง ให้ยกเลิกกฎกระทรวงกำหนดอัตราเงินค่าทำศพ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ข้อ สอง เงินค่าทำศพที่จ่ายให้แก่บุคคลตามมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บหนึ่ง ในกรณีที่ผู้ประกันตนถึงแก่ความตาย โดยไม่ใช่ประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน ให้กำหนดเป็นจำนวน ห้าหมื่น บาท ทั้งนี้นะคะ ในท้ายกฎกระทรวงระบุเหตุผลในการประกาศใช้กฎกระทรวงฉบับนี้ก็คือ โดยที่เป็นการสมควรปรับปรุงอัตราเงินค่าทำศพ ในกรณีที่ผู้ประกันตนถึงแก่ความตายโดยไม่ใช่ประสบอันตราย หรือว่าเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน ให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน จึงจำเป็นต้องออกกฎกระทรวงนี้ค่ะ รายงานเพิ่มเติมว่ากฎกระทรวงกำหนดอัตราเงินค่าทำศพ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั้น จะระบุไว้ว่าเงินค่าทำศพที่จ่ายให้แก่บุคคลตามมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บหนึ่ง ในกรณีที่ผู้ประกันตนถึงแก่ความตายโดยไม่ใช่ประสบอันตราย หรือว่าเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน ให้กำหนดเป็นจำนวนเงิน สี่หมื่น บาท ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษา และขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ